ตอนแรกให้กดตรงวงกลมนะคะ บางทีมันจะเป็นรูปเด็กผู้หญิงอะนะคะ ก็กดตรงเด็กผู้หญิงเลยก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ตรงช่องว่างข้างล่างนะคะ ให้ใส่คำนั้นลงไปเลยค่ะ ให้เขียนแล้วใส่คำนั้นลงไปเลยแล้วกดส่งนะคะ ถ้าเราเขียนภาษาเกาหลีไม่เป็นนะคะ ให้คนเกาหลีเขาช่วยเขียนนะคะให้เขาดูแล้วให้เขาช่วยเขียน ต่อมานะคะ ให้กดสีเขียวตรงนั้นเลย เสร็จแล้วคราวนี้มันจะมาหน้านี้แล้วค่ะ ให้เลือกการ์ดนะคะ การ์ดที่มันมีปัญหานะคะ บางคนมีการ์ดอันเดียวเนี่ยก็เลือกการ์ดของเราไปได้เลยนะคะ บางคนมีการ์ด2อันก็ดูให้ดีนะคะ ว่าเงินมันออกไปจากการ์ดใบไหนนะคะ ต่อมานะคะ ให้กดยอดที่มันมีปัญหาเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันมีหลายยอดนะคะ ลูกค้าก็ต้องกดทุกยอดเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีแค่ยอดเดียวก็ใส่กดยอดเดียวนะคะแล้วก็กดสีเขียวข้างล่างนะคะ ต่อมาให้กดตามตัวอย่างเลยนะคะ ให้มันเป็นสีเขียว เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ ตรงตัวเลข 010 ตัวนั้นนะคะ ก็ให้ใส่เบอร์โทรของเราไปนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรของคนเกาหลีก็ได้นะคะ ที่เป็นบอส หรือว่าเป็นหัวหน้าเราที่คุยให้ได้ แต่ว่าลูกค้าต้องจำไว้นะ เบอร์โทรที่จะใส่ตรงนี้คือพอเวลาลูกค้าทำเรื่องพวกนี้เสร็จแล้วอะค่ะ ต่อให้ทำผ่านแอปอะเขาก็จะโทรมาหาอีกที เพราะฉะนั้นเบอร์โทรตัวนี้ถ้าลูกค้าใส่ตัวเบอร์ของเราไปเป็นเบอร์ของเราอะลูกค้าต้องคอยรับโทรศัพท์เขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะโทรมาถามว่าเออคุณไม่ได้ใช้จริงไหม แต่ว่ามันจะเป็นภาษาเกาหลีนะ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจภาษาเกาหลีแล้วว่าเออฉันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ให้ลูกค้าคุยเรื่องนี้กับหัวหน้างานหรือว่าเถ้าแก่ก่อนว่าเนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมีคนใช้การ์ดฉันนะ เดี๋ยวฉันจะแจ้งไปที่ศูนย์ของการ์ด ATM นะเขาจะโทรมาหาคุณช่วยอธิบายให้เขาหน่อยว่าฉันไม่ได้ใช้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่าไปจ้างใครเด็ดขาดนะลูกค้า อันนี้พี่ขอแจ้งก่อนอย่าไปจ้างใครเด็ดขาด อย่างน้อยต้องให้เถ้าแก่เขาช่วยนะคะ ให้เขาช่วยคุยให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอเขาโทรมาหาเราแล้วเนี่ย หลังจากที่เราทำเรื่องผ่านแอปไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็โทรมาแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เวลากระบวนการทั้งหมดเนี่ย คือสอบสวนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3 เดือน ถ้าสมมุติว่าโอเคเขาจะคืนเงินให้เนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่คืนเงินให้ อันนี้ต้องไปแจ้งความกันเองนะคะ ธนาคารไม่สามารถรับผิดชอบให้ได้ทั้งหมด เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่าเราเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปให้คนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารเขาก็จะสอบสวนให้ว่าคืนให้ได้ไหม แล้วก็คืนให้ได้เท่าไหร่ คืนยอดไหนได้บ้างนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งมาอีกที ช่องถัดมานะคะ หลังจากที่ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วนะคะ ก็เป็นใส่อีเมลนะคะ ตรงนี้ใส่อีเมลนะคะ ลูกค้าใส่อีเมลที่ติดต่อได้นะคะ ตรงที่เขาวงกลมไว้เสร็จแล้ว ต่อมาตรงช่องข้างล่างนี้เลยค่ะที่ช่องใหญ่ๆ ให้ใส่ข้อความตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยว่ามีคนที่ไม่รู้จักแอบใช้การ์ดของฉันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนไม่ได้ก็ให้เพื่อนคนเกาหลีช่วยนะคะ หรือว่าให้นายจ้างช่วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้กดสีเขียวข้างล่างเลยจ้า ทำเสร็จแล้วก็กดตรงเขียวนั่นเลยนะคะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะลูกค้า คือลูกค้าเนี่ยต้องระมัดระวังในการใช้การ์ดให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครเนี่ยเขาทราบหมายเลขการ์ดของเรา 16 หลักนะคะ ที่สำคัญแล้วก็รหัสโอนเงิน 4 ตัวของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้การ์ดเราได้ แล้วในกรณีอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยเป็นการที่ว่าร้องเรียนให้บริษัทการ์ดเขาช่วยดูให้ว่าจะคืนเงินให้เราได้ไหม ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นความประมาทของเราเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะคืนให้ไม่ได้นะคะ ต้องไปแจ้งความต่อกันเอง แต่ว่าก็คือถ้าสมมุติว่าเขาคืนได้เนี่ยเขาก็จะคืนเงินให้ ระยะเวลาการสอบสวนนี่ประมาณทั้งหมด 3 เดือนนะคะ 3 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปจ้างใครทำอะไรเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าข้อมูลส่วนตัวเรามันอาจจะรั่วไหลได้ แล้วมันจะนำมาสู่การใช้แอบใช้การ์ดนี้ได้ การ์ด ATM ให้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ของในห้องเนี่ยให้เก็บให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าไปฝากให้ใครรูดนู่นรูดนี่แทนเรานะคะ แล้วก็เวลาเก็บของในห้องเนี่ยก็ต้องล็อกกุญแจด้วยนะคะ กระโปรงกระเป๋าอะไรให้ดี เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ โอเคค่ะ